โยก็สวัสดีสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับคลิปนี้เราก็จะมาเล่น roblox แมพที่เรียกว่า Anime Spirit กันนะครับผมแล้วก็คลิปวันนี้เราก็จะมาบอกจุดฟาร์มใน map นี้กันนะครับนะเอาล่ะทุกคนมาที่เกาะแรกเลยแล้วกันนะก็เกาะแรกก็เป็นเกาะนี้ผมก็เป็นเกาะเริ่มต้นนะเราฟาร์มเกาะเริ่มต้นนี้ทุกคนตั้งแต่เลเวลหนึ่งนะครับจนถึงเลเวลสี่สิบห้านะผมอันนี้ก็เป็น quest แรกนะครับแล้วก็อันนี้ quest หนึ่งหรือเปล่าอันนี้ quest หนึ่งอันนี้เป็น quest สองนะครับ quest สองแล้วก็ข้างบนจะมีอีกสอง quest ก็คือ อ่าตรงนี้เป็น quest สามนะครับ จุ๊บจุ๊บ นี่ครับเป็น quest สามแล้วก็ตรงนี้ผมเป็น quest บอสนะครับเป็น quest ที่สี่นะครับผมอ่าแล้วก็เราก็ฟาร์มมาแต่ตรงนี้เนี่ยเกาะแรกเนี่ย สูงถึงสี่สิบห้านะแล้วก็ไปเกาะต่อไปนะครับก็คือเป็นเกาะลิงนะครับผมซึ่งเอ่อผมไม่แนะนำว่านะให้ทุกคนเนี่ยไปซื้อ log post มาก่อนละกันนะมันจะแบบว่าเดินทางสะดวกนะฮะ log post ก็คืออันนี้ผมเองสามารถเลือกเกาะว่าเออเราจะไปไหนได้แบบเรียกว่าอะไรแบบ mark เกาะเอาไว้ให้ได้อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย เออไหนวะ เอาเฮ้ยจุด mark ไว้ไหนวะ อ๋อนี่ไงนู่นนะครับเกาะทะเลทรายนะ เอ่อวิธีการซื้อ log post ก็มาซื้อกับตัวนี้นะครับผมราคามา สองพันห้าร้อย นะครับเนี่ยประมาณนี้โอเคมา ต่อไปนะครับผมไปที่เกาะลิงนะครับเกาะลิงเนี่ยทุกคนให้เราฟาร์มตั้งแต่เลเวลเอ่อสี่สิบห้านะครับผมจนถึงเอ่อเก้าสิบนะครับ เกาะลิงอ่ะนี่ผมเกาะลิง เกาะลิงที่อะไรวะเนี่ยเกาะลิงโอเค อยู่ข้างหน้านะครับผมไปโอเคครับแล้วก็มาถึงที่เกาะลิงแล้วนะครับผมเกาะลิงเนี่ยก็จะมีจุด save อยู่ตรงท่าเรือตรงนี้นะครับก็ทำการ save ให้เรียบร้อยนะครับผมแล้วก็ไปฟาร์มให้เลยนะครับ เอ่อ quest แรกของเกาะลิงก็อยู่ตรงนี้ครับผมฝั่ง โอ้ยต้นไม้ไม่ค่อยเกะกะเลยว่ะ ครับอันนี้ก็เป็น quest แรกนะครับผม ก็สามารถรับได้นะแล้วก็ต่อไปนะครับอีกสอง quest ผมอยู่ข้างบนนะเกาะนี้จะมีทั้งหมดสาม quest นะครับผมมี quest ธรรมดาสอง quest แล้วก็ quest บอสหนึ่ง quest นะครับ อ่านี่เป็น quest อีกหนึ่ง quest ผม อันนี้ครับ quest ที่หกนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็น quest บอสนะครับ quest ที่เจ็ดนะครับผมโอเคก็เกาะนี้ก็มีไม่อะไรมากประมาณนี้นะครับผมแล้วก็มีจุดซื้อฮาคิด้วยนะครับตรงนี้นะผมเลลลี่นะ โอเคไปเราไปที่เกาะต่อไปดีกว่าครับผมเกาะต่อไปนะครับเกาะไปจะเป็นเกาะมารีนนะผมเกาะมารีนเนี่ยให้ทุกคนนะครับเอ่อฟาร์มมาแต่เกาะลิงใช่ไหมเก้าเออเออไม่ใช่เก้าสิบอ่าสี่สิบห้าเนี่ยถึงเก้าสิบนะครับแล้วก็ไปที่เกาะมารีนนะผมเกาะมารีนก็อยู่ข้างหน้าใกล้ๆเลยนะไม่ได้ไกลนะเนี่ยกดล็อกดูก็ได้นะ มารีนนะครับเกาะอยู่ตรงนี้แต่ตรงนี้ตรงนี้เลยครับอย่างใกล้นะครับไป let's go โอเคครับแล้วก็มาถึงที่เกาะมารีนกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับแล้วก็ฟาร์มเกาะมารีนเนี่ยตั้งแต่เลเวลเก้าสิบจนถึงเอ่อเอ่ออะไรร้อยห้าสิบนะครับผมเว้ยเรือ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 กูไปไหนอะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอากลับมาก่อน ขี้เกียจเสกใหม่เปลืองตังค์ อืม โอเคนะครับนะที่เกาะมารีนผมก็จะมีทั้งหมดเอ่อสาม quest นะครับ ก็มี quest แรกครับนี่ quest แปดตรงนี้นะครับผม แล้วก็ข้างบนมีอีกหนึ่ง quest นะครับอยู่ตรงนี้นะครับ quest ที่เก้านะผมต่อไปครับเป็น quest สุดท้ายผมของเกาะมารีนะเป็น quest เราให้ตีมอร์แกนข้างบนนะครับ มันนานหมดที่ไหน <laughs> วิ่งขึ้นก็ได้วะ อืม แล้วผมนี่ครับ quest ที่สิบนะครับผมเป็น quest ให้เราตีมอร์แกนนะครับแล้วก็ตรงนี้ผมเป็นที่ซื้อดาบคู่นะครับ ใช่ประมาณนี้ผมอ่าต่อไปนะครับผมหลังจากให้เราฟาร์มเกาะเนี่ยจนเลเวลหนึ่งร้อยห้าสิบไม่ใช่ไหมครับก็ให้เราไปที่เกาะต่อไปผมเป็นเกาะนารูโตะนะครับเกาะนารูโตะเนี่ยมันมีชื่อว่าผมหมู่บ้านที่ซ่อนนะครับก็คืออันนี้นะผมกดไปเลยผมนี่ จะเป็นเกาะนารูโตะนะครับโอเคนะฮะเราก็มาถึงกันแล้วครับที่เกาะนารูโตะหรือเกาะเอ่อหมู่บ้านโคโนฮะนะ ฮะอะฮะฮะผมอ่ะก็จุด save ก็อยู่นี่เลยผมหน้าประตูนะครับก็ทำการ save ให้เรียบร้อยก่อนนะครับก่อนเข้าไปนะ ระวังตายนะ <laughs> มันมันมันที่นี่เริ่มข้างโหดแล้วอ่ะนะครับโอเคอันนี้ก็เป็น quest สิบเอ็ดนะผม แล้วก็นะครับ quest ต่อไปก็จะอยู่ข้างในนะผม เอ่อเลี้ยวมาฝั่งซ้ายหนึ่งนะครับไปอยู่ประมาณตรงนู้นนะผม quest ที่สิบสองนะอันนี้เป็น quest บอสเนี่ยเอาไว้ก่อนแล้วกันนะ quest ที่สิบเอ็ดอยู่ตรงนี้นะครับนี่นะแล้วก็อันนี้ก็เป็น quest บอสเนี่ยผม quest บอสนารูโตะนะฮะแล้วก็ฟาร์มก่อนนารูโตะเนี่ยตั้งแต่เลเวลหนึ่งร้อยห้าสิบจนถึงสองร้อยสิบนะครับหลังจากที่เราเนี่ยเลเวลสองร้อยสิบไม่ใช่นะทุกคนให้เราไปที่ เกาะ ทะเลทรายนะครับผมนี่นะทะเลทรายนะครับ โอเค เกาะทะเลทรายผมอยู่ตรงไหนเว <laughs> มันอยู่ตรงไหนโอ้ไกลอีกแล้วนะโอเคแล้วก็มาถึงกันแล้วครับที่เกาะทะเลทรายหรือว่าเกาะกาละนะเพราะว่ามันมีบอสกาละอยู่ในตัวหนึ่งนะผม <laughs> โอเคนะครับแล้วก็ทำการผม save ให้เรียบร้อยนะครับเช่นเคยนะครับผมแล้วก็ทำการเข้าไปนะครับอันนี้ก็จะเป็น quest แรกนะผม quest ที่สิบสี่นะครับ แล้วก็ข้างในอีก quest หนึ่งผมนี่ครับเป็น quest ที่สิบห้านะครับผม แล้วก็ quest สุดท้ายของเกาะนี่คือ quest ของบอสกาละนะครับก็อยู่ข้างในเลยนะครับ เนี่ยผมแล้วก็ทำการรับให้เรียบร้อยแล้วก็ตีมันซะนะครับผมแล้วก็ฟาร์มจนเกาะนี้เนี่ย อ่าเลเวลตั้งแต่ร้อยเอ้ยไม่ใช่ดิสองร้อยสิบจนถึง เท่าไหร่วะแป๊บนึงนะกูลืม ตั้งแต่สองร้อยสิบจนถึงสองร้อยหกสิบห้านะครับผมแล้วก็ไปเกาะต่อไปนะครับซึ่งจะเป็นเกาะที่อยู่ใกล้ๆของเกาะนี้เลยคือเกาะอ่าเกาะป่านะครับผมนี่เกาะป่านะครับเดี๋ยวกดไม่ติดนะครับเกาะป่านะครับผมตรงนี้เลยนะครับไป let's go โอเคนะฮะเราก็มาถึงกันแล้วที่เกาะป่าแล้วก็ทำการไป save ให้เรียบร้อยก่อนนะฮะแล้วก็จุดฟาร์มทุกคนจุดฟาร์มเนี่ยมันก็อยู่ตรงนี้นะครับจุดความ quest แรกอะนะ อยู่ เอ้ยช่างแม่งกูเดินเอาก็ได้วะ <laughs> นี่ครับผมจุดฟาร์ม quest แรกก็อยู่ที่เลยนะครับ โอ้ย ต้นไม้เยอะจัดนะให้เป็นเกาะป่านะผมค่อนข้างรกเลยอะ แล้วก็เนี่ยเนี่ยนี่เป็น เนี่ยผมเป็น quest แรกนะครับเลเวลสิบเจ็ดนะผมเอ้ยเลเวลเจ็ดเอ่อ quest ที่สิบเจ็ดนะครับแล้วก็ตรงนี้ผมเป็น quest ที่ อ่าสิบแปดนะครับแล้วก็ quest บอสของนะครับของเกาะนี้ก็คือเป็นบอสโอรุจินะครับผมบอสโอรุจิก็อยู่ตรงนี้เลยผมเอ่อ quest ที่สิบเก้านะครับแล้วก็มีคนที่กำลังตีบอสอยู่แล้วก็บอสก็ตายเออบอสเดี๋ยวนะบอสตายคนตายเอาไอ้เหี้ย <laughs> คนตายนี่หว่าไม่ใช่บอสตาย <laughs> โอ้ my god คนตายนะครับผม อะไรวะเนี่ย ไอ้หนุ่มนี่มันโดนบอสตีตายนะครับผมโอเค นะไปที่เกาะต่อไปผม เอาเราฟาร์มเกาะนี้เนี่ยไอเกาะโอจีเนี่ยตั้งแต่เลเวลแบบสองร้อยหกสิบห้าใช่ไหม ฟาร์มถึงเลเวล เอ้ยกูลืมอีกแล้วดูดู <laughs> โอ้ยเอ่อฟาร์มถึงเลเวลนะผมสามร้อยสี่สิบนะแล้วเราก็ไปที่เกาะของดราก้อนบอลนะครับเกาะดราก้อนบอลเนี่ยก็มีเกาะเอ่อไม่ใช่เกาะดราก้อนบอลก็จะเป็นเกาะนี้ผมนี่ นี่ครับผมเกาะล่างหมดเลยนะผมไป เดี๋ยวกดไม่ติดอีกแล้ว เอ๊ะมันกดไม่ค่อยติดแฮะนี่ไงโอ้โห ไม่อย่างไกลนะที่เกาะดราก้อนบอลแล้วซึ่งเป็นเกาะที่โคตรใหญ่นะฮะ เป็นเกาะที่ใหญ่มากนะครับแต่ว่า quest ก็มีสาม quest นะผมไม่รู้ว่าทำเกาะให้ใหญ่เพื่ออะไรเหมือนกันนะ แต่เกาะมันใหญ่จริงทุกคน โอเคผมก็เข้าไปข้างในเลยผมแล้วก็นะครับอย่าลืม save ด้วยไม่ใช่ save ดิอ่าจุด save ตรงไหนวะนี่ไงอยู่นี่ครับอย่าลืม save ด้วยนะครับผม เอ่อข้างในนะครับก็จะมีอยู่ quest หนึ่งนะครับ นานๆเลยไม่ใช่ดิอันนี้มันอ๋ออ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไง นี่ครับ quest นี้ก่อนนะ quest ยี่สิบนะครับแล้วก็เมื่อกี้ผมน่าจะเป็น quest ยี่สิบเอ็ดนะนะพอดีผมก็ยังฟาร์มเวลได้ไม่ถึงก่อนเลยว่ารู้รู้อยู่ <laughs> รู้อยู่เลยพามาเลยไปรีบแบบ เอ่อเวลไม่ฟาร์มนะครับนะเดินไปทั่วนะครับ <laughs> สำรวจไงอะไรเงี้ยน่าสำรวจเนี่ยครับเวลยี่สิบเอ็ดเอ้ยเอ่อ quest ยี่สิบเอ็ดนะครับผมแล้วก็ตรงนี้ก็เป็น quest บอลนะครับ quest ของเบจิต้านะครับเลเวลเอ้ยเป็นไรเลเวลไว้ใช่ไหม <laughs> เออ quest ที่ยี่สิบสองนะครับผม แล้วเราก็ฟาร์มก่อนที่ผมจนถึงเลเวลนะผมเอ่อสี่ร้อยนะครับนะหลังจากที่เราเลเวลสี่ร้อยทุกคนให้เราไปที่เกาะหิมะนะครับผมนะเป็นเกาะที่เกือบสุดท้ายแล้วนะครับผม อ่าฮะ อยู่ตรงไหนโอ้นู่นเลยนะครับ เอ้าเรือไปไหนอ่ะ เอ้า เอาเรือกูหาย เฮ้ยผีหลอก <laughs> โอเคครับแล้วก็มาถึงที่เกาะหิมะกันแล้วนะครับผมก็เกาะนี้ผมนะก็ฟาร์มตั้งแต่เลเวลสี่ร้อยจนถึง เท่าไหร่วะ โอ้ช่างแม่งนะฮะเดี๋ยวค่อยดูก็เดี๋ยวถ้ากูตัดต่อขึ้นให้แล้วกันนะง่ายกว่านะผมกูเกลียดเข้าไปดูนะครับ <laughs> ก็ตามนั้นนะครับผมโอเคก็ quest แรกก็อยู่ตรงนี้เลยนะผม quest แรกอยู่ตรงนี้นะครับยี่สิบสามนะผมแล้วก็ยี่สิบสี่ตรงนี้นะครับแล้วก็ยี่สิบห้าตรงฟรีเซอร์ใกล้ๆคือเกาะนี้แบบ คือเกาะแค่เนี้ยใช่ครับเกาะไปแค่นี้แหละนะครับไป ไปแบบรวดเร็วเลยแล้วกันนะโอเคเกาะต่อไปผมเป็นเกาะสุดท้ายแล้วนะครับก็ เกาะอาคารลอยน้ำนะจริงมันก็เป็นไอ้นี่นะเป็นอะไรอะ ที่แบบ อ่าที่มันไอไอที่โกคูมันเข้าไปฝึกอะเออไอเครื่องข้ามเวลาสักอย่างหนึ่งผมจำไม่ได้นะ <laughs> หรือเปล่าไม่รู้นะมั่วนะผมไม่ดูนานแล้วนะ โอเคแล้วก็มาถึงกันแล้วนะฮะกันที่เกาะลอยฟ้านะผมเรียกว่าเกาะลอยฟ้าแล้วกันแล้วง่ายดีนะนะเออนี่ผม นี่เป็นจุดที่เอาไว้ขึ้นนะครับก็ต้องใช้ตังค์หนึ่งหมื่นนะครับเพื่อการขึ้นไปข้างบนนะครับ นี่ผมขึ้นมาแล้วนะครับผมก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับ ก็ทำการ save ให้เรียบร้อยนะครับผม นะครับตามนี้นะครับแล้วก็ เอ้ยนะ ไอ้ตัวอะไรอะจุด save เหรอ อันนี้เป็นจุดอ๋อโอเคโอเคโอเคเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว อันนี้เป็นจุดลงข้างล่างนะผม ก็ว่าอยู่เป็นสองตัวได้ไงนะโอเคก็ quest ตามนี้นะครับ เราฟาร์มก่อนนี้ตั้งแต่เลเวล อ่าเท่าไหร่ล่ะ สี่ร้อยเอ้ยเดี๋ยวดิ สี่ร้อยเจ็ดสิบห้าอู้ สี่ร้อยเจ็ดสิบห้าเลยเหรอไม่ใช่ดิเยอะไปเปล่าไม่ใช่ดิอันนี้ปะยี่สิบหก เออเนี่ยยี่สิบหกนะตอนนี้ก่อนนะโอ้โหตกใจหมดเลยใช่ไหม อ่าฟาร์มก่อนนี้ผมตั้งแต่เลเวลสี่ร้อยห้าสิบนะครับจนถึงห้าร้อยเลยนะผมนะครับอันนี้มันเกาะท้ายแล้วผมโอเคครับมาคลิปนี้ก็เพียงเท่านี้ละกันนะครับทุกคนบ๊ายบายครับจุกุไอ้น้องรัก